เป็นตะกรัน เป็นคราบขาวๆให้กลับมาใสปิ๊งเหมือนใหม่แบบนี้ ง่ายนิดเดียวนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ และนี่นะคะ แก้วน้ำเวลาที่เราใส่น้ำวางทิ้งไว้ หรือจะเป็นแก้วน้ำบนหิ้งพระนะคะ พอเราใส่น้ำไปน้ำแห้งปุ๊บก็จะเป็นคราบขาวๆคราบตะกันแบบนี้ ล้างออกยากมากๆค่ะ บางครั้งเนี่ยพี่ขวดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าล้างยังไงก็ไม่ออกขัดถูยังไงก็ไม่ออก แต่วันนี้มีวิธีง่ายๆค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเตรียมน้ำใส่กระมังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวช่วยที่ดีมากๆที่บ้านมีติดอยู่แล้ว ก็คือน้ำส้มสายชูนั่นเองค่ะ ให้เราใส่ลงไปนะคะ น้ำในกระมังนี้ก็ประมาณ 2 ลิตร เราก็จะใช้น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เขาละลายเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำแก้วน้ำที่มีคราบตะกันแบบนี้นะคะนำลงใส่ในน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชูได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคราบใครที่มีคราบตะกันหนักๆนะคะ ให้เราฉีดน้ำส้มสายชูลงไปแบบนี้แล้วก็แกว่งๆเขาหน่อยนึงนะคะ แล้วเราค่อยนำแก้วลงแช่ค่ะ เราก็จะแช่เขาไว้แบบนี้ครึ่งถึง1ชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่าคราบตะกันนั้นหนักขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคราบบางๆครึ่งชั่วโมงก็หลุดออกหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าคราบหนักอาจจะแช่เกิน1ชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าเราดูว่าน้ำยังไม่ท่วมแก้วแบบนี้ เราก็สามารถเติมน้ำให้ท่วมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าภาชนะมันไม่สามารถมิดท่วมได้ ก็ให้เราค่อยๆมาหมุนแก้วเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ครบเวลา1ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้แก้วที่สะอาดใสปิ๊งแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะจะเห็นว่าคราบตะกันหลุดออกแทบจะหมดแล้วเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่หยิบขึ้นมาดูแล้วคราบยังไม่หมด ยังมีคราบหนักๆที่ขัดไม่ออกก็ให้เรานำน้ำส้มสายชู ฉีดลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แช่เขาไว้ได้ต่อไปอีกนะคะ นี่ค่ะใบที่2ก็เหมือนกันเลย สะอาดใสปิ๊งเลยนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะเราก็นำแก้วที่สะอาดใสแบบนี้ไปล้างทำความสะอาดนะคะ ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดธรรมดาแล้วก็ใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยแหละค่ะ ขัดถูได้เลยนะคะ ถ้ายังพอมีคราบติดอยู่ ขัดเบาๆก็ออกแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ต่อไปนี้แก้วน้ำมีตะกันเราไม่จำเป็นต้องทิ้งแล้วค่ะ เพียงแค่มีน้ำส้มสายชูเราก็จะได้แก้วที่ใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ จะคราบหนักแค่ไหน ตะกรันหนักแค่ไหน ต่อไปนี้ไม่ต้องทิ้งแก้วแล้วนะคะ เราก็จะได้แก้วที่กลับมาใสสะอาดปิ๊งแบบนี้เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ อย่าลืมลองทำกันได้เลยนะ
อย่าลืมติดตามผมนะครับ โปรเจคครับผม Channel